สวัสดีครับ พบกับไอซ์อีกเช่นเคยนะครับ ในรายการ Appstyle Variety เพียงหนึ่งนาทีที่จะทำให้คุณรู้จักกับแอปพลิเคชันที่จะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นครับ ร้อนๆแบบนี้นะครับ ใครๆเขาก็อยากไปเที่ยวทะเลกันนะครับ แล้วยิ่งทะเลเมืองไทยเนี่ยเขาว่าที่ไหนก็สวยไปหมดเลยนะครับ แล้วเราจะเลือกไปที่ไหนดีล่ะ คงต้องให้แอปนี้ช่วยแล้วล่ะครับ เก้าเกาะ D Plus Guide นั่นเองครับ แอปพลิเคชัน เก้า เกาะ D Plus Guide ชื่อแอปก็บอกอยู่แล้วใช่ไหมครับ ว่าเป็นข้อมูลสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นเกาะจำนวน เก้า แห่งด้วยกัน คุณสมบัติของแอปนี้ก็คือ ค้นหาสถานที่หรือร้านที่ชื่นชอบได้ทันใจ การเข้าถึงข้อมูลการติดต่อได้ง่าย มีข้อมูลเวลาเปิดปิดของแต่ละสถานที่ แนะนำร้านอาหารอร่อย ข้อมูลราคาบริการสถานที่ท่องเที่ยว รวมถึงมีแผนที่แบบออนไลน์ด้วยครับ ได้เวลาไปหาเกาะสบายๆ สงบๆ นอนกันแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมก็เข้าไปดูได้ที่แอปพลิเคชันนี้เลยนะครับ ครั้งต่อไป Appstyle Variety จะมีแอปอะไรดีๆ มาแนะนำกันต้องรอติดตามชมครับสำหรับวันนี้ไอต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ